มาต่อจากตะกี้รวมบอส มาผมมาซื้อนี่ก่อน จริงไวลี่ เอ้ย เราไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เราจะไม่ซื้อฟ็อกเด็ดขาด เราจะเล่นม้วนเดียวให้จบไปเลย ถือว่าทำ challenge ไปในตัวด้วย ไงเงินเหลือแล้ว ใช้ซื้อไปเลย ไป ไวลี่ นี่กูอัดอยู่ปะเนี่ย โอเค อัดอยู่ อัดอยู่ อยู่ อยู่ <laughs> โทษนะตะกี้ interface NVIDIA ขึ้นมาขอโทษทีครับ อ่ะ เรารอไป ฟึบ ฟึบ นะ เตรียมไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราจริงๆเราไม่ต้องเตรียมหรอก เราก็ค่อยๆให้มันไปอย่างนี้แหละ ดีละ เสพบรรยากาศในนี้ด้วย เอ้ย ไอตัวนี้ไม่ดี พุ่งไปก่อน นั่นแหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ยล็อกมึง ล็อกแมนมึงขา ขาสั้นจังวะ กระโดดแค่นั้นไม่ถึง ไอ้เหี้ย อุ้ย ไม่ต้องสนใจเลือด เลือดลดไปแค่นั้นไม่หวั่นวันหรอก ไป นี่ไงไวลี่แล้ว เดี๋ยวเรื่องเราไม่ดู เรามาเอามัน โอ้ยเหี้ย กูป่าเลย กูเนี่ย เอซิด พลังของเอซิดนี่คือคีย์สำคัญที่จะทำให้ไว เอ่อ เอ่อ เอาชนะไวลี่ได้เลยนะ ไม่นั้นแม่ง ยิงยังไงก็ไม่เข้าบอกไว้ก่อน ยังไงใช้เทคนิคก็แล้วกัน ผมจะใช้เทคนิคในการสู้บอสเลยแล้วกัน เห็นเลือดบอสไหมฮะ <laughs> ครึ่งหลอดแล้ว ลงมา อื้อ จบ นี่คือการตีบอสแบบง่ายๆนะฮะ กับไวลี่ ปรับ
観念しろ、ワイリー。
มาเลย มาเลย
こうなれば奥の手だ。
ใช้ท่า เอ๊ะ
見逃してくれ。この通りだ。頼む、ロックマン。
<laughs>
そんなことしたって騙されないぞ。
คนนี้ได้อังกฤษก็อ่านนะฮะ ผมไม่ได้อังกฤษหาเลยเลย
いい気になるなよ。今回はお前に負けたんじゃない。わしの作ったダブルギアシステムに負けたのだ。さすがわし、わし天才。
จริงๆผมสามารถกด
やれやれ、
skip ผ่านไปได้เลยนะเนี่ย
全く懲りていない様子だな。
で、ライト。
ไลส์
何しに来た、この発明泥棒め。
なあ、ワイリー。
จริงๆเราไม่ต้องดูแล้วก็ได้นะเราเอาให้มันดูจบนี้ก็เรา
お前の前に立つロックマンを見て
เราไปดูว่าเวลาที่เราเล่นไปใช้เวลาเท่าไหร่นะ
何か感じないか。
โอเค จริงๆไอ้ไอ้ที่เขาคุยอันนี้คือเวลามันไม่ได้เดินแล้วนะ คือมันจบตั้งแต่เราเออเอาชนะไวลี่ได้ละ
正しい心を持ち、
มา
限界を超える力を操る。あの頃、私たちがそれぞれ目指した理想の歯車が噛み合った姿。それが今のロックマンではないだろうか。
เก่งโคตรเราเนี่ย โอ้ยมินิโปรเจกต์ขอปิดไว้แค่นี้แล้วกันโอเค
今からでも遅くはない。罪を償って
ยังไงก็ต่อด้วย Devil May Cry สี่
もう一度私と 共に。
Special Edition นะโอเค
わしの野望がついえることはない。
อาจจะมี Vergil เล่นเล่นเล่นให้ดูบ้างนะ
わしのやり方で貴様とロックマンをひざまずかせるまではな。
โอเค แต่อย่าคาดหวังนะ Devil May Cry สี่ ผมจะเล่นเก่งอ่ะ โอ้ย ไม่เก่งเท่า Devil May Cry สาม แน่นอนอันนี้ยอมรับเลยกากมาก
忘れるな。わしは何度でも立ち上がる。さらばだ。
ワイリー。
หนีไปตามเคย ไวลี่
やはり歯車は噛み合わぬままか。
อ่ะเรา skip ไปดูเวลาโดยรวมเลยดีไหมเนี่ย
博士、城が崩れます。
ああ、ライト博士、こんなところにいただすか。
おお、ライトっと、
โอ้ย
そっちはどうだった？
オーケーだす。そんなことよりも早くここから脱出するだすよ。
ライト博士、急ぎましょう。
ชึบ ไม่เอาไม่เอากลัวลิขสิทธิ์เสียงดนตรีเสียงดนตรีตะกี้โอเค
みんな、ただいま。
กลับมาแล้วทุกคน
おかえり、ロック。
แหมผมฟังได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ย แคปคอมต้องดูแล้วอันนี้ที่เหลือแล้วโอเค หลังจากเล่นจบ เรามาดูเวลากันหน่อยว่าเนี่ย <laughs> จริงๆผมก็เล่นไว้แล้วแหละ เล่นไว้เยอะเลยด้วย แต่ผมมาดูเวลาว่าอันไหนเวลามันเยอะ อันด้านล่างเยอะ โอเค เราเซฟทับไปเลย ว่าเรามีเวลา เราทำได้เวลาเท่าไหร่ โอ้ใช้เวลาเยอะอยู่นะน่ะ ห้าสิบกว่านาที โอเค เราไม่ต้องละ พอก่อนนะ สวัสดีครับ